Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับวันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยายเรื่องนี้กันเลยนะครับผมนี่อย่าหยิบขึ้นมานะนั่นขยะไม่ใช่แฟนนะครับผมตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไลแลกแล้วก็แต่งโดยฉีจิงหนานซุยนะครับผมอันนี้จะเป็นภารกิจที่ 5 แล้วนะครับภารกิจที่5เนี่ยจะอยู่ในเล่ม 2 กับเล่ม 3 นะในเล่ม 2 นิดนึงแล้วก็เล่ม 3 เยอะหน่อยนะครับเล่ม 2 จะมีอยู่ประมาณ 50 หน้า แต่ว่าเล่ม 3 นี่คือปาไปแบบ370 กว่าหน้าได้เลยนะเห็นไหมมันรวมกันแล้วเป็น400 กว่าหน้าเลยนะครับคือนิยายเรื่องนึงได้เลยอ่ะหนึ่งภารกิจกว้างไกลมากแต่สนุกมากนะครับภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญนะครับผมภารกิจที่5เนี่ยจะเริ่มเปิดมาตั้งแต่ตอนท้ายของภารกิจที่ 4 แล้วก็คือมีเสียงของระบบดังขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่ 061 ครับดังขึ้นมาบอกว่าต้องไปทำภารกิจที่ 8 แล้วนะแล้วสือก็เอ๊ะภารกิจที่ 8 เราก็มองสภาพรอบด้านก็เฮ้ยนี่มันห้องแต่งตัวนี่ว่าห้องแต่งตัวในกองถ่าย ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณเคย เพราะว่าจำได้ใช่ไหมสือเซียวฉือเป็นดารามองและรู้แล้วว่าอันนี้เป็นกองละครนะ แถมเป็นกองละครเกรด B ด้วยอ่ะคนมาตามผู้กำกับเขานู่นนี่นั่นแล้วนะ ก็ไม่ได้สนใจครับ เพราะว่าสือเฉียวฉือก็รู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นเลย ก็นั่งไประบบก็เร่งว่าต้องไปทำภารกิจแล้วนะภารกิจที่ 8 แต่ว่าไม่ใช่เสียงของ 061 สือเฉียวฉือก็เอ๊ะตั้งแต่เข้ามาในโลกภารกิจเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงของ 061 เลยนะ แล้วตัวระบบของโลกใหม่เนี่ยครับก็ถามว่าซือเฉียวฉือไม่ใช่ส่งชุนหยางใช่ไหมส่งชุนหยางคือตัวเอกของเรื่องนี้นะครับผมซือเฉียวฉือก็บอกว่าใช่แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองมาจากระบบแก้แค้นนะต้องมาทำภารกิจแก้แค้นแล้วก็ส่งชุนหยางอ่ะเคยตายไปแล้วรอบนึงระบบก็เสียใจมากครับแล้วซือเฉียวฉืออ่ะคือได้รับข้อมูลละคือถึงจะไม่เจอ061แต่ว่าได้ข้อมูลของโลกแล้วก็คือส่งชุนหยางนะครับผมเป็นเด็กที่มีพลังพิเศษก็คือมีตาสองสีนะเป็นตาสีน้ำพันกับสีน้ำเงินตาเนี้ยจะทำให้เห็นสิ่งที่แปลกปลอมที่ไม่ใช่มนุษย์เห็นผีนั่นแหละง่ายๆแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาจะเรียกไอ้ดวงตาเนี่ยว่าดวงตาหยินหยางคือคุณยายเขาบอกมาคุณยายของส่งชุนหยางเป็นเหมือนคนดูดวงคนพยากรณ์ที่เก่งมากคุณยายก็บอกตลอดว่าต้องให้ความสำคัญกับดวงตาอันนี้นะส่งชุนหยางก็คือใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็มองเห็นผีแหละแต่ไม่เคยเจอผีร้ายเลยนะเจอแต่ผีดีๆจนกระทั่งโตขึ้นมาตอนนี้เรียนแพทย์อยู่ปี 5ละมีแฟนอยู่คนนึงคือขยะครับขยะคนนี้ก็เป็นแฟนของส่งชุนหยางส่งชุนหยางก็เคยบอกแฟนนะครับคือคบกันมาสักพักแล้วแหละก็เคยบอกกับแฟนตัวเองว่าเรามีตาหยินหยางนะก็คือตาที่สามารถมองเห็นผีได้แต่ขยะก็คือคิดว่าคงเป็นเรื่องตลกแหละสิ่งที่พีก็คือโลกนี้ครับมันไม่ได้เป็นโลกที่เห็นผีธรรมดาแต่เป็นโลกที่มีระบบด้วยระบบอันเนี้ยเป็นคนละระบบกับระบบการแก้แค้นอันนี้เป็นระบบเก็บเกี่ยวความกลัวเขาจะสุ่มคนครับอยู่ๆสุ่มคนไปทำภารกิจภารกิจก็คือภารกิจหนังผีเลยต้องไปหนีผีตัวนั้นนะอยู่ให้รอดถึงตอนนี้นะก็คือเป็นภารกิจหนังผีอ่ะมีอยู่วันหนึ่งส่งชุนหยางที่ไปซื้อกาแฟก็โดนลากเข้าไปในภารกิจเราก็จะต้องหนีผีแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองมีดวงตาหยินหยางก็เลยรู้ว่าเฮ้ยอันนี้คือผีอันนี้คือคนนะเพราะฉะนั้นแยกได้ ก็เลยสามารถผ่านภารกิจมาได้อย่างง่ายดายตอนที่ผ่านภารกิจนะครับก็จะมีคนนึงเป็นผู้หญิงที่เดินมาหาซุนชุนหยางแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าโลกนี้เราจะถูกสุ่มนะแล้วเราต้องทำภารกิจ10ภารกิจถ้าเกิดว่าเราทำ10ภารกิจผ่านเราก็จะรอดตายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตในภารกิจอย่างเงี้ยเราก็จะถูกลืมไปในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับก็จะไม่มีใครจำเราได้นั่นเองส่งชุนหยางก็เลยอ่ะโอเคก็คือกลัวนะแต่ว่าก็อ่ะโอเคได้ออกมาจากโลกภารกิจก็มาเจอกับแฟนที่กำลังรออยู่ก็ร้องไห้นะครับก็เล่าให้ขยะฟังว่าเกิดเหตุการณ์นี้นี้นี้ขึ้นนะขยะก็อ่ะโอเคฟังแล้วก็เหมือนไปหาข้อมูลมาคือเวลาที่ถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปในภารกิจแรกจะมีรอยสักอยู่ตรงนี้ครับเป็นรูปของภารกิจแรกแล้วก็จะมีขีด9อันนะเพราะว่าถ้าผ่าน1ภารกิจขีดก็จะหายไปทีละอันทีละอันทีละอัน วันต่อๆมาอยู่ๆขยะก็กลับมาแล้วบอกว่าตัวเองมีเหมือนกันนะไปหาข้อมูลในเน็ตมาแล้วก็สรุปได้ทำภารกิจแล้วส่งชุนหยางก็เลยแบบเฮ้ยเราไปทำภารกิจทำไมมันอันตรายมากเลยนะแล้วก็เป็นห่วงแต่ว่าขยะก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรไปหาข้อมูลมาแล้วคือเราสามารถเป็นพันธมิตรกันได้แล้วถ้าเกิดเป็นพันธมิตรกันนะก็จะได้ทำภารกิจด้วยกันทุกภารกิจเลยจะอยู่กับทรงชุนหยางนะเพราะว่าเป็นห่วงไงก็เลยอยากจะดูแลตอนที่ไปทำภารกิจจะได้ไม่อยู่คนเดียวทรงชุนหยางก็คือแบบเฮ้ยทำไมขยะดีจังเลยอ่ะก็เลยอ่ะโอเคทำภารกิจกันไปครับภารกิจที่2 3 4 5 6นะระหว่างนั้นนะส่งชุนหยางก็จะได้คุยกับระบบระบบก็จะอธิบายให้ฟังแต่ระบบจะเป็นคนแบบนิ่งขรึมนิดนึงส่งชุนหยางก็ถามว่าระบบแบบมีทำอะไรได้คือระบบก็คือตายไปแล้วใช่ไหมระบบก็ใช่คือตายไปแล้วนะแต่ว่าทำข้อตกลงกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าสามารถทำให้คนคนนึงผ่าน10ภารกิจได้จะสร้างร่างเนื้อให้แล้วส่งชุนหยางก็เลยถามว่าคนที่ระบบเคยเจอมาทำได้สูงสุดเท่าไหร่ระบบก็บอกว่า7ภารกิจนะส่งชุนหยางทำภารกิจที่7ผ่านไปแล้วนะครับผมก็คือทำลายสถิติไปแล้วแล้วคือสัญญากับระบบด้วยว่าจะทำภารกิจให้ครบให้ได้แล้วก็มอบร่างให้กับระบบนะระบบก็ดีใจนะครับที่ส่งชุนหยางอยากช่วยตัวเองพอเป็นภารกิจที่8ปุ๊บตอนนั้นเนี้ยผู้หญิงที่ทำภารกิจแรกด้วยจำได้ใช่ไหมครับเขาก็คือเหมือนแบบอยู่เมืองเดียวกันอ่ะแล้วก็หาหออยู่ก็เลยบังเอิญมาเจอกับซงชุนหยางซงชุนหยางก็เอ้ยเนี่ยพรหมลิขิตนะเจอกันแล้วก็เป็นพันธมิตรกัน3คนก็คือทำภารกิจด้วยกัน3คนมาตลอดเลยนะครับจนภารกิจที่8ปรากฏว่ามันจะต้องไปต่างเมืองเนาะก็คือนั่งรถไฟไปซงชุนหยางบังเอิญไปเห็นมือถือของขยะเข้าแล้วก็ดูเอาขยะคุยกับผู้หญิงคนนี้เยอะมากเลยนะแถมคุยเรื่องที่จะขโมยดวงตาของซงจุนหยางด้วยสองคนนี้เขาไปหาข้อมูลกันมาครับเหมือนเห็นข่าวว่าเฮ้ยภารกิจที่10แบบมันจะเป็นภารกิจกลุ่มไม่ได้นะมันต้องเป็นภารกิจแยกเราก็ไปเอาความมั่นใจผิดๆนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นภารกิจแยกนะตัวผู้หญิงนะครับก็บอกว่ามันมีวิธีที่เราจะเอาตาหยินหยางของคนอื่นมานะเราก็ชวนขยะครับมาขโมยตาหยินหยางของซงชุนหยางซงชุนหยางก็แบบเฮ้ยเขาจะทำแบบนั้นจริงๆหรอก็คือรู้สึกเสียใจแล้วภารกิจที่8ก็อย่างที่บอกครับมันจะเป็น setting กองละครส่งชุนหยางเข้าไปปรากฏว่าโดนโปะยาสลบแล้วก็โดนขโมยตาก็เลยกลายเป็นคนตาบอดก็ร้องไห้เสียใจมากแล้วผีในภารกิจที่8ก็มาที่ส่งชุนหยางส่งชุนหยางรู้สึกโกรธแค้นสองคนนี้มากว่าทำไมทำกันแบบนี้นะแล้วผีก็มาทำร้ายส่งชุนหยางจนเสียชีวิตส่งชุนหยางก็เลยกลายเป็นวิญญาณ แล้วพระเจ้าของระบบกำจัดขยะก็เลยมาคุยกับส่งชุนหยางว่าฉันน่ะสามารถทำให้เธอแก้แค้นได้นะเอาไหมส่งชุนหยางก็เลยทำสัญญาครับแล้วก็กลับมาที่นายเอกเนี่ยแหละนายเอกก็คือเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับระบบของพระเจ้าโลกผีเนี่ยฟังระบบก็อ่ะใช่หรือเปล่าวะนี่เป็นผีที่มาสิงร่างส่งชุนหยางหรือเปล่าแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับสือเฉียวฉือก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะทำภารกิจต่อไปเองแล้วก็ไอกองถ่ายเนี่ยไม่เคยถ่ายละครนะดิไม่รู้ใช่ไหมกองละครแบบนี้วันแรกไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าผู้กำกับโมโหไปละเดี๋ยวมันก็เลิกกองกันไปเอง แล้วจำได้ใช่ไหมครับว่า061อ่ะจะสามารถเป็นร่างคนได้ขึ้นมาอย่างที่บอกว่าระบบอ่ะมันถูกซ้อนอยู่โลกนี้เป็นระบบใหญ่ระบบหนึ่งเพราะฉะนั้น061เข้ามาแทรกแซงไม่ได้เพราะเหมือนมันจะกลายเป็นระบบที่ซ้อนระบบ061ก็เลยไม่สามารถติดต่อระบบแลกการ์ดอะไรเงี้ยทำได้หมดนะแต่ว่าจะไม่มีเสียง061มาคอยคุยด้วยแต่ว่า061อ่ะทำสัญญากับพระเจ้าไว้ก็คือจะสามารถปรากฏตัวได้ก็เลยมาปรากฏตัวครับเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าในโลกความเป็นจริงก็จะเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกับส่วนชุงหยางแล้วก็มีน้องสาวด้วยนะก็คือแยกมาสองร่างเลยเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าสือเซียวฉือรู้สึกเลยว่าคนนี้จะต้องเป็น061แน่ๆแบบชัวร์ๆเลยแต่061มีข้อกำหนดไว้ว่าห้ามที่จะต้องบอกเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้บอกไปทีนี้เขาก็จะทำภารกิจกันผีผู้หญิงอ่ะก็จะมาตามนะตอนแรกผีก็เหมือนจะมองทุกคนครับแล้วสือเฉียวฉือก็เดิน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 สำรวจไปใช่ไหมแล้วก็ห้องมันมีรูปภาพเนี้ยไม่ปลอดภัยนะฝากบอกขยะว่าให้ไปบอกตัวผู้หญิงนะครับเพราะว่าสือเฉียวฉือไม่ได้เจอแต่ว่าสือเฉียวฉืออ่ะคือตอนแรกรู้ว่าตัวเองต้องถูกโปะยาสลบใช่ไหมครับก็เลยบอกกับขยะไปว่าฉันน่ะไปเจอในเน็ตมานะว่ามันมีน้ำยาพิเศษที่จะสามารถทำให้แลกเปลี่ยนตาหยินหยางได้ขยะก็เลยแบบเอ๊ะเรื่องนี้ผู้หญิงนะครับมันเป็นคนบอกไม่ใช่หรอแล้วทำไมชุนหยางถึงรู้ล่ะก็เลยเริ่มระแวงกันครับพอเข้าไปในห้องก็จริงๆผู้หญิงนะครับหลบอยู่ก็เลยคุยกันปกติแต่ไม่บอกว่าห้องนี้มีผีนะตอนกลางคืนเจอผีครับแล้วก็คือตกใจมากนางก็รีบมาหา สือเฉียวฉือสือเฉียวฉือก็เอ้าฝากบอกไปแล้วไม่ใช่หรอฝากบอกขยะไปไงนางก็เลยเริ่มระแวงกันเองสองคนนะ ทีนี้เอาไปว่านางตายครับนางก็ตายไปผีก็มาสิงร่างนางแล้วก็คือแสดงละครซึ่งภารกิจที่8เนี่ยง่ายมากต้องเล่นละครห้ามนอกบทห้ามอะไรเว่นเวอร์แค่นั้นเองจบแต่ว่าคือมีผีมาแสดงด้วยคนที่มาแสดงด้วยมันก็จะเกิดเหตุการณ์นะครับจนสือเฉียวฉือดูว่าข้อกำหนดของการที่ผีจะฆ่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยคือการที่เราจะต้องมีจิตคิดร้ายสือเฉียวฉือก็ไม่ได้คิดร้ายกับผีไงแล้วผีก็ชอบสือเฉียวฉือมากเพราะว่าสือเฉียวฉือแสดงละครเก่งแน่นอนว่าต้องแสดงละครเก่งก็คือเขาซุปไปซุปตาเมื่อตอนก่อนที่จะมาต้องทำภารกิจนะ ผีก็คือชอบสือเฉียวฉือมากก็คุยเล่นกันคุยเล่นกันแล้วก็คือทำภารกิจจนจบเลยนะครับสือเฉียวฉือก็คือมีวางแผนไว้ในใจแล้วก็เหมือนกระซิบอะไรกับผีสักอย่างหนึ่งแล้วผีก็อ่ะโอเคได้นะ ทีนี้ก็จากไปครับสือเฉียวฉือก็ออกมาส่วนขยะก็ออกมาด้วยนะครับรอดเหมือนกันแล้วก็ค่าความเสียใจก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแหละเหมือนแบบว่าทำไมเราถึงเคยคิดร้ายกับคนที่ดีอย่างซงชุนหยางนะทีนี้ก็ไปภารกิจที่9ภารกิจที่9จะเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็คือมีเด็กกำพร้าอยู่เขากำหนดก็คือให้เลี้ยงเด็ก3วันนอกจากสือเฉียวฉือกับขยะใช่ไหมก็จะมีคนอื่นมาด้วยเยอะแยะมากมายแล้วก็มี0612คนเนาะต้องเลี้ยงเด็กวันแรกมันก็ดีครับคือทุกคนก็คิดว่าตามใจเด็กก็ได้แต่ว่าสือเฉียวฉือไม่ตามใจเด็กคือจะสั่งสอนให้เด็กเป็นเด็กดีแต่ว่าคนอื่นก็แบบก็ตามใจเด็กไปดิปรากฏว่าตามใจเด็กไปตามใจเด็กมามีคนนึงไปนั่งต่อจิ๊กซอว์กับเด็กแล้วหาจิ๊กซอว์ไม่เจอเด็กก็แบบว่าแต่ครูก็มีตาไม่ใช่หรอขอยืมตาของครูหน่อยนะแล้วก็เอาส้อมเสียงครับจิ้มตาออกมาคนที่ถูกส้อมเสียงจิ้มตาก็คือแหกปากร้องมากมายนะครับทุกคนก็ช็อกแล้วเราห้ามตามใจเด็กหรอแล้วอ้าวต้องทำยังไงต้องดุเด็กหรอแต่ถ้าดุเด็กเด็กก็จะทำหน้าเย็นชาใส่เรานะสือเฉียวฉือก็คือรับมือเด็กได้ดีมากครับก็คือจะสอนอธิบาย สร้างความเข้าใจแล้วก็มีเหตุการณ์เปรียบเทียบอันนี้ไปลองหาอ่านกันดูดีมากอันนี้ก็คือภารกิจที่9แต่ว่ามันไม่จบปรากฏว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยครับเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ไม่ดีก็คือเหมือนเด็กถูกทำร้ายแล้วคือสุดท้ายอ่ะปรากฏว่าไฟไหม้ก็เลยต้องภารกิจช่วยเด็กออกจากตึกไม่มีใครอยากจะให้เด็กโดนไฟไหม้เลยสักคนเดียวนะครับก็คือช่วยออกมาได้หมดนะก็ปกติไปแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมีคนเห็นผีผู้หญิงแล้วเขาก็แบบเฮ้ยคิดไปเองนะสือเฉียวฉือก็บอกว่าตาฝาดแหละอย่าไปคิดมากในระหว่างภารกิจที่9นี่นะครับสือเฉียวฉือถามกับระบบด้วยว่าภารกิจที่ผ่านมาเนี่ยคือสือเฉียวฉือให้061ไปถามคนอื่นนะครับว่าภารกิจที่ยากที่สุดเนี่ยคืออะไรพอฟังมาปุ๊บเฮ้ยทำไมภารกิจที่ยากที่สุดของมันดูง่ายจังวะสือเฉียวฉือก็คิดว่ามันประหลาดนะเพราะว่าภารกิจที่ผ่านมา9ภารกิจของสือเฉียวฉือเป็นภารกิจที่ยากทุกอันเลย ก็เลยถามระบบระบบก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยสือเฉียวฉือก็เลยรู้ว่าอ๋อเพราะว่าตาของสือเฉียวฉือเป็นดวงตาหยินหยางนะก็เลยทำให้มันยากขึ้นแต่สือเฉียวฉือไม่ได้พูดออกไปเพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดว่าพูดออกไปอะส่งชุนหยางที่อยู่ในร่างจะรู้ด้วยเหมือนกันคือระบบรู้ว่าส่งชุนหยางอยู่ในร่างนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าส่งชุนหยางได้ยินสือเฉียวฉือหลอกไว้สือเฉียวฉือก็เคยถามกับระบบครับว่าอ้าวแล้วไอ้ที่ทำอยู่เนี้ยทำไปเพื่ออะไรระบบก็เลยบอกว่าอ๋อพระเจ้าของระบบเนี้ยเขาจะต้องการเก็บค่าความกลัวเพราะว่าจะต้องเอาค่าความกลัวเนี้ยมาสร้างกำแพงเพื่อที่จะกักผีร้ายเอาไว้เพื่อให้โลกปกติไม่เจอกับผีร้ายสือเฉียวฉือก็อ๋อ คือเราทำเพื่อกักผีร้ายไว้นะต้องการค่าความกลัวหมายความว่าระบบของสือเฉียวฉือก็ต้องการค่าความเสียใจสินะแต่เรื่องนี้ก็ช่างมันนะครับผมเพราะว่าไม่เกี่ยวกันแต่ว่าสือเฉียวฉือก็รู้แล้วว่าอ่ะการที่เราทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องการค่าอะไรบางอย่างซึ่งของสือเฉียวฉือก็เป็นค่า entropy เนาะแต่ว่าอย่างที่รู้มา4ภารกิจแรกคือไม่ได้อะไรเลยนะครับผมจบภารกิจที่9ไปขึ้นภารกิจที่10เป็นภารกิจหนีตายครับในห้องมันจะเป็นแค่1ชั่วโมงนะแต่ว่าผีร้ายของเนี้ยคือโหดมากโหดแบบโหดมากๆคือการจะหนีออกจากห้องนะครับมันจะเป็นภารกิจเสียสละคือต้องมีคนตายในนั้น1คนนะถึงจะทำให้คนอื่นรอดได้แต่ว่าสือเฉียวฉือก็พยายามทำให้ทุกคนรอดมาด้วยกันนั่นแหละครับแต่ว่าก็ไม่ได้คนที่มาด้วยกับสือเฉียวฉือมีอยู่4คนตายหมดเลย3คนนะครับเหลืออีกคนนึงจริงๆคนนี้มีตาหยินหยางเหมือนกันนะตอนที่เสร็จแล้วก็ไปรวมกันที่ห้องนั้น ตัวขยะครับรู้สึกดีใจมากที่มีสือเสี่ยวฉืออยู่แต่ปรากฏว่าพอมารวมกันที่ห้องสุดท้ายแล้วครับสือเสี่ยวฉือก็เลยฉีดยาใส่ขยะขยะก็นอนขยับไม่ได้แต่ตามองเห็นนะก็คือแค่ขยับตัวไม่ได้เป็นอัมพาตเฉยแล้วสือเสี่ยวฉือก็เอาขวดออกมาครับเป็นขวดกักวิญญาณอันนี้คือซื้อไว้สือเสี่ยวฉือวางแผนตั้งแต่ภารกิจที่8นะครับคือสือเสี่ยวฉือไปเดินดูในปราสาทที่ถ่ายทำกองถ่ายกันมันมีรูปหลายยุคหลายสมัยมากสือเสี่ยวฉือก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะรูปพวกนี้ผีร้ายถ่ายเองหรือเปล่าพอดูไปปุ๊บแล้วก็ผีร้ายน่าจะถ่ายเองนะก็เลยคิดว่าผีร้ายน่าจะไปในสถานที่ต่างๆได้อย่างอิสระก็เลยไปถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาสือเซียวฉือก็เลยถามว่ากวนซิวเซียวอ่ะยังอยู่ในร่างใช่ไหมคือผีร้ายสามารถตรวจจับพลังงานความคิดร้ายได้หมายความว่าสามารถเสพได้เหมือนกันแต่ผีร้ายเขาก็ไม่เสพนะครับเพราะมันเป็นสิ่งสกปรก สือเซียวฉือก็เลยบอกว่าให้ผีร้ายของภารกิจที่8อะสอนกวนซิวเซียวให้เสพพลังงานชั่วร้ายแล้วก็ถามว่าอยากแก้แค้นไหมถ้าอยากแก้แค้นสือเซียวฉือจะช่วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าภารกิจที่9อ่ะเดี๋ยวสือเซียวฉือจะให้ยันไป1อันก็คือยันอันเนี้ยจะทำให้สือเซียวฉือกับผีร้ายอ่ะสามารถเชื่อมถึงกันได้ก็ให้ผีร้ายมาหาในภารกิจที่9นะก็เอากวนซิวเซียวมาหาสือเซียวฉือสือเซียวฉือจะเก็บใส่ขวดกักวิญญาณที่ซื้อมาด้วยค่าความเสียใจเนี้ยไปภารกิจที่9เนี่ยผีร้ายก็เลยเอามาให้ก็คือผู้หญิงที่มีใครสักคนหนึ่งเห็นนั่นแหละแล้วภารกิจที่10ก็คือเปิดขวดให้กวนซิวเซียวออกมาแล้วก็คือมาอยู่กับขยะขยะก็คือขยับไม่ได้แล้วก็กลัว คือการออกจากภารกิจเนี่ยครับคือถ้าเกิดว่ามีประตูภารกิจให้ออกไปเราต้องเดินออกไปนะถ้าเกิดว่าหมดเวลาประตูปิดปุ๊บอะเราจะถูกกักอยู่ในพื้นที่ภารกิจนั่นแหละออกไปไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผีร้ายของภารกิจที่10ครับก็ออกมาแล้ว มันน่าสนใจมากเลยนะแต่นายอะมาทำผิดกฎสือเสี่ยวฉือก็เลยเอาขวดผนึกวิญญาณระดับสูงนะครับมาผนึกวิญญาณผีร้ายตัวนี้นะครับแล้วก็ปิดไว้ผีร้ายก็เลยถูกผนึกไว้เฉยเลยแบบงงๆส่วนขยะก็คือถูกทิ้งไว้พอภารกิจจบใช่ไหม0612คนสือเซียวฉือแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่มีตาหยินหยางก็ออกกันไปส่วนขยะก็ถูกอยู่กับกวนเซียวเซียวก็คือรู้สึกเสียใจมากเสียใจมากเสียใจมากจนค่าความเสียใจเต็ม แล้วสือเซียวฉือก็บอกระบบว่าค่าความเสียใจเต็มแล้วนะจะไปละระบบก็เลยถามว่าอ้าวเราจะไม่อันนี้หรอครบ10ภารกิจแล้วนะสือเซียวฉือก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็ถามว่าระบบจะมีร่างแล้วใช่ไหมระบบจะทำยังไงระบบก็สารภาพออกมาว่าตัวเองอ่ะชอบส่งชุนหยางนะนู่นนี่นั่นคือไม่รู้ว่าส่งชุนหยางที่อยู่ในร่างได้ยินไงครับพอสารภาพอะไรเสร็จปุ๊บสือเซียวฉือออกจากร่างไปพร้อมกับบอกกับส่งชุนหยางว่าได้ยินแล้วนะ ระบบก็เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสือเซียวฉือก็ออกจากร่างไปแล้วครับ ระบบก็รู้ตัวละว่าตัวเองอะโดนหลอกแน่ๆว่าส่งซุนหยางอะไม่ได้ยินสิ่งที่คุยกันส่วนส่งซุนหยางตื่นมาก็แน่นอนครับป่วยเสร็จแล้วก็ทำอะไรไปเขาก็มาได้เจอกับระบบนะครับเราทั้งสองคนก็จะกลายเป็นคนรักกันส่งชุนหยางก็คือไปตามหาว่ามีหมอที่เป็น061ไหมสรุปก็ไม่เจอนะครับก็เลยรู้ว่าจะต้องเป็น061ที่สือเสี่ยวซือพูดถึงแน่ๆเลยก็จบภารกิจนี้ไป กลับมาดูที่พระเจ้านะครับ ค่า entropy ของภารกิจเนี้ยไม่ได้เลย คือเป็นศูนย์เลย เพราะว่าอันนี้คือทำสัญญากับพระเจ้าของระบบอีกระบบหนึ่งเอาไว้ว่าจะไม่เอาค่าพลังงานนะ ซึ่งเข้าใจได้ไม่เป็นไร ค่า entropy เป็นศูนย์ไม่เป็นไร แต่พระเจ้าคาดหวังไว้ว่าสือเฉียวฉือต้องเป็นบ้าอยู่ที่เนี่ยแหละ คือการที่พระเจ้าจะเลือก host มานะครับแบบสือเฉียวฉือเขามี list เลยนะ แบบ 5 6 7 8 ข้อจะต้องเป็นคนไม่มีเพื่อนคนที่อ่อนแอพ่อแม่เสียชีวิตเป็นลับในชีวิตจริงนะ จะต้องมีอยู่แบบ 3 ใน ส่วนพวกนี้ที่เป็น checklist เนี่ยครับถึงจะเอาเข้ามาได้ จะทำให้รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนไม่คิดบวก แย่ แล้วก็คือจะต้องทำอะไรแบบ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองครับไม่มีความเป็นผู้นำมันก็จะทำให้ได้ค่า entropy กลับมาเยอะ ระบบก็เลยถามว่าไปเอาสือเซียวฉือเนี่ยมาได้ไง ปรากฏว่าไอ้ checklist เนี่ยครับสือเซียวฉือติ๊กทุกข้อเลยนะ แต่ว่าเป็นคนที่คิดบวกไง พระเจ้าก็คือแบบอ๋อฉันปวดหัวมากเลยทำยังไงดี เฮ้ย แบบนี้มันก็ได้เหรอทำไม checklist เนี้ยฉันคิดมาแล้วนะ คนไม่มีเพื่อน ไม่มีพ่อแม่ คนรักจากไป คือทุกอย่างมันแย่หมด แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้วะ แล้วก็อ่ะทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนซื้อเซียวฉือออกมาก็คือพักอยู่กับ 061 ครับ เป็นเดือนเลยนะเขาก็มุงมิงกันไป อันนี้จะจบภารกิจที่ 5 นั่นเอง อันนี้น่าจะยาวพอสมควรละ ภารกิจที่ 5 มันจะยาวๆหน่อยเพราะว่าเรื่องมันเยอะ มันคือนิยายหนึ่งเรื่องอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนใครอยากจะให้เรา spoil หรือรีวิวนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะพยายามหามา spoil ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องการสนับสนุนไว้ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ